สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์เกาหลีเรื่องวัยเยาว์ของสองเรา นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มซงจุงกิที่มารับบทชอนอูแฮ ประกบคู่กับนางเอกสาวชอนอูฮีที่มารับบทซองเจยอน บอกเล่าเรื่องราวของพระนางที่เคยรู้จักกันจนผ่านไปหลายปีก็ได้กลับมาเจอกันอีก เป็นเรื่องราวของชอนอูแฮพระเอกของเรื่องที่ตอนเด็กเขาเคยเป็นดาราที่มีชื่อเสียง แต่เพราะเหตุบางอย่างทำให้เขาเจอกับปัญหาเขาจึงเลือกที่จะออกจากวงการไป ตอนนี้ผ่านมาหลายปีเขาก็ได้กลายมาเป็นนักเขียนนิยายและนักจัดดอกไม้ เขาใช้นามปากกาว่าจินมูยองและยังเปิดร้านขายดอกไม้อีกด้วย วันหนึ่งเขาก็ได้เจอกับซองเจยอนนางเอกของเรื่องที่เป็นรักแรกของเขา เธอมาหาเขาเพราะต้องการติดต่อให้เขาไปออกรายการเกี่ยวกับซิทคอมที่พระเอกเคยเล่นตอนเด็กๆ เพราะรายการต้องการที่จะอัปเดตชีวิตว่าตอนนี้พระเอกเป็นอย่างไรบ้าง แต่ด้วยความที่ไม่อยากกลับไปอีกจึงได้ปฏิเสธนางเอกไป นางเอกด้วยความที่เป็นผู้จัดการของโมแทรินดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงตอนนี้จึงพยายามติดต่อผู้กำกับยูเจอิวให้โมแทริน เธอรู้มาว่าลูกสาวเขาชอบจินมูยองมาก จึงนัดพระเอกมาเจอลูกสาวผู้กำกับเพื่อให้ผู้กำกับยอมคุยกับเธอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่ดูสนุกนางเอกก็น่ารักพระเอกก็หล่อเคมีนักแสดงคือดีมากละมุนสุดๆ ออกอากาศทาง Viu ค่ะ